ก็สวัสดีนะครับผมตอนเย็นๆนะวันนี้นะวันเสาร์ที่ 8 เสาร์ที่ 8 ตุลาคม 2565 นะครับผมก็รีวิวส่งงานนะครับ ที่นี่นะผมสี่แยกบางนาเลยนะผมก็นัดลูกค้ามาทำ นะครับ ที่ข้างถนนนี่เลยนะครับ เป็น Mu-X นะครับตัว Active นะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ใช้กระจกเดิมทำนะเพิ่มพับไฟฟ้าลูกค้าอยู่ในสุขุมวิทนะครับรถมันติดก็เลยรบกวนลูกค้าให้ออกมาตรงนี้นะครับ ลูกค้าก็ไม่มีปัญหาวิ่งออกมาให้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับผม โอเคนี่ปลดล็อกรถปลดล็อกรถนะครับพับออโต้ก็ช่วยเตือนเรานะ ครับผม นี่ผมก็เป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ ตัวมอเตอร์ผมก็ประกันให้เลย3 ปีนะครับ มอเตอร์แท้มันดียังไงนะครับผม ใช้มือพับได้นะครับ รับประกันกล้ารับประกันให้3 ปีนะครับ นี่นะครับ สวิตช์ผมก็เป็นสวิตช์แท้ตรงรุ่นกรอบแท้ตรงรุ่นนะครับ นี่มีไฟนะครับมีไฟด้วยนะครับ สวิตช์แท้แน่นอนนะครับผม ก็กดพับ จากข้างในรถนะครับ โอเคนะครับผม ก็มืดแล้วนะครับ รีบๆ นี่อยู่ที่สี่แยกบางนานะครับผมสี่แยกบางนา ติดตั้งนอกสถานที่ของจริงนะครับ ก็ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ช่างก๊อฟบริการให้เองนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็เรียบร้อยขอบคุณครับ